สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับนะสวัสดียินดีต้อนรับจ้ะ สวัสดีครับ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  สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับจ้ะ นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะครับวันนี้เราก็ฟาดไปนะครับสำหรับนอยนะ สำหรับนอยนะครับวันนี้แตกเต็มเต็มนะครับเมื่อนี้แตกเต็มเต็มนะครับนอยของเฮานะครับ นะ อ่าแตกเหมือนเดิมนะครับแตกอีกแล้วสำหรับเลขหมัดเดียวนะครับเลขหมัดเดียวแตกอีกแล้วนะวันนี้นะครับแล้วก็รวมถึงเลขนะครับเลขพวกอ่าเลขชุดสายรูดอะไรนะครับนะชุดสายรูดก็แตกเช่นเดียวกัน นะครับนะก็แตกหลากหลายนะครับนะวันนี้ นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูแนวทางรัฐบาลกันต่อนะ สวัสดีคุณสงวนศักดิ์นะครับ มาครับมาครับสวัสดีคุณประมวลนะครับคุณจันแรมสวัสดีจ้า รวยๆปังๆค่ะนะครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณเกวรีนะครับสวัสดีครับปังมากค่ะนอยนะ มาครับยินดีต้อนรับจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ นะ บอกแล้วบอกแล้วนอยพิเศษมันไว้ใจไม่ได้ นอยพิเศษไว้ใจไม่ได้นะเออ <laughs> นอยพิเศษไว้ใจไม่ได้ครับมันสิมาประมาณนี้แหละครับนะคือถ้าถ้าวันไหนนอยพิเศษหลุดก็คือหลุดไปเลยนะครับแล้วถ้าวันไหนนะครับนอยพิเศษถ้ามันได้มานะมันจะมาแบบนะครับก้อนใหญ่ประมาณนี้แหละนะครับมันเป็นสิ่งที่แบบเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ นะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแบบ นอยพิเศษมันจะ <laughs> เออนอยพิเศษมันจะเซอร์ไพรส์เราตลอดหวัดดีคุณมารินะครับหวัดดีคุณนานาคุณปราณีนะครับสู้มากค่ะวันนี้นะ สู้อะไรครับ สู้ชีวิตใช่ไหม <laughs> ยินดีต้อนรับนะครับผม มาครับมามามา อ่า ท่านใดนะครับต้องการรับสายด่วนนอย นะครับสายด่วนนอยสายด่วนรัฐบาลนะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้กดเพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ สวัสดีคุณแม่อิ๋วนะครับตัวเปิดแม่ยังไม่ได้ อ๋อมันไม่เตือนใช่ไหมโอเคคุณแม่ สวัสดีคุณวารุณีนะครับสวัสดีครับชอบมากศูนย์สองนะ อ่าคุณนิตยานะครับผม เอาเอาเอาจริงๆนะคือตอนนี้อ่ะไม่ว่าจะศูนย์อะไรผมชอบหมดนะ ไม่ว่าจะศูนย์อะไรนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ไปจนถึงศูนย์ เก้าทุกคนคือตอนนี้ชอบหมด นะตอนนี้อะไรก็ได้นะถ้ามีเลขศูนย์นะครับนะติดไว้ก่อนตามไว้ก่อนนะครับติดไว้ก่อนตามไว้ก่อนนะครับสำหรับเลขก่อนดังรัฐบาลนะครับงวดสิบหกธันวาคมสองห้าหกห้านะ เลขก่อนดังนะครับศูนย์ สามกลับเป็นสามศูนย์ได้นะศูนย์ สามกลับเป็นสามศูนย์ได้นะครับ เลขก่อนดังรัฐบาลตามนี้เลยจ้ะ ก่อนดังรัฐบาลตามนี้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณถาวรนะครับ คุณธีรวรรณสวัสดีครับสวัสดีคุณประมวลด้วย ตามนี้นะครับ เลขชอบค่ะซื้อไว้แล้วนะครับอ่านับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางเลขก่อนดังนะครับนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ นับห้าครับโอเคจ้ะ คือนะครับมันเป็นเลขนะคืองวดนี้นะครับสำหรับเลขงวดนี้นะไม่ว่าจะเลขอะไรครับถ้ามีศูนย์อยู่นะครับคือค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะดังนะครับค่อนข้างที่จะดังแล้วตอนนี้ก็ นะครับหาไม่ค่อยจะเจอแล้วนะ หาไม่ค่อยจะเจอหาไม่ค่อยจะมีแล้ว อ่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอาไว้นะครับ อ่ะลืมลืมเลขตัวเปิดนะครับสำหรับเลขตัวเปิดรัฐบาล นะครับเลขตัวเปิดรัฐบาลเดี๋ยวผมย้อนหลังให้เลยดีกว่า เลขตัวเปิดรัฐบาลนะครับเก้าสิบนะครับเลขตัวเปิดรัฐบาลเก้าสิบกลับเป็นศูนย์เก้านะตัวเปิดรัฐบาลเก้าสิบนะครับกลับเป็นศูนย์เก้าจ้ะ ตามนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกคนนะก็ตามนั้นเลยนะครับแนวทางที่ผมให้ไปนะครับเนาะ โอเค ไปแล้วครับไปแล้วโชคดีครับโชคดี โอเคนะครับเลขก่อนดังศูนย์สามนะครับเลขก่อนดังศูนย์สามแล้วก็เลขตัวเปิดนะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับเนาะกลับเล่นได้นะครับโชคดีทุกคนครับ ไปแล้วจ้ะ